กัณฑ์ที่ 7 คัมภีร์อาทิกรรมภิกขุวิภังค์ ว่าด้วยปฐมปาราชิกกัณฑ์ตอนต้น เตน โข ปน สมเยนะ เวสาลิยา อวิทูเร กลนฺทคาโม โหติ ตตฺถ สุทินโน นามะ กลนฺทปุତ୍โต เสฏฐิปุตฺโต โหตีติ อถโข สุทินโน กลนฺทปุตฺโต สัมพหุเลหิ สหายเกหิ สัทธิง เวสาลี อคมาสิ เกนะจิเทวะ กรณีเยนาติ ดำเนินความตามวาระพระบาลีที่ได้ยกขึ้นไว้เป็นเบื้องต้นแห่งเทศนานั้นว่า ในคราวที่สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงประทับอยู่ที่กูตาคารศาลา ในป่าใหญ่ใกล้เมืองเวสาลีนั้น มีบ้านอยู่ตำบลหนึ่ง ซึ่งมีชื่อว่ากลันทคาม อยู่ในที่ใกล้เมืองเวสาลี ที่บ้านกลันทคามนั้น มีกลันทบุตรผู้เป็นเศรษฐีอยู่คนหนึ่งชื่อว่าสุทิน ครั้งนั้น สุทินผู้เป็นบุตรแห่งกลันทเศรษฐี ได้ไปที่เมืองเวสาลีกับพวกสหายเป็นอันมาก ด้วยกิจธุระอันหนึ่ง ในคราวนั้น สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงแสดงธรรมแก่ประชุมชนเป็นอันมากอยู่ พอสุทินผู้เป็นบุตรเศรษฐีได้เห็นก็คิดว่า ถึงตัวเราก็ควรจะฟังธรรม ครั้นคิดดังนี้แล้ว จึงเข้าไปในที่ประชุมชนนั้น แล้วนั่งลงในที่สมควรแก่ตน ครั้นนั่งลงแล้วจึงคิดว่า ธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงนี้ เราเข้าใจว่าไม่ใช่เป็นการง่ายที่ผู้ครอบครองบ้านเรือน จะประพฤติพรหมจรรย์ให้บริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิง ให้เป็นเหมือนกับสังข์ที่บุคคลขัดไว้ดีแล้ว เราควรจะปลงผมและหนวด นุ่งห่มผ้ากาสาวะ ออกบรรพชา เมื่อประชุมชนนั้นเลิกจากฟังธรรมถวายบังคมสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วกลับไป สุทินผู้เป็นบุตรกลันทเศรษฐีก็เข้าไปเฝ้ากราบทูลสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงแล้วทำให้ข้าพระองค์เข้าใจว่า ไม่ใช่ง่ายที่ผู้ครองบ้านเรือนจะประพฤติพรหมจรรย์ให้บริสุทธิ์บริบูรณ์ได้สิ้นเชิง ให้เป็นเหมือนสังข์ที่บุคคลขัดดีแล้ว ข้าพระองค์มีความประสงค์จะปลงผมและหนวด นุ่งห่มผ้ากาสาวะ ออกบรรพชา ก็พระผู้มีพระภาคเจ้าได้โปรดให้ข้าพระองค์ได้บรรพชาด้วยเถิดพระเจ้าข้า สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสถามว่า ดูก่อนสุทิน มารดาบิดาได้อนุญาตให้เธอบรรพชาแล้วหรือ นายสุทินกราบทูลว่า ยังพระเจ้าข้า สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสว่า ดูก่อนสุทิน พระตถาคตเจ้าทั้งหลาย ย่อมไม่ให้บรรพชา แก่บุคคลที่มารดาบิดายังไม่อนุญาต นายสุทินจึงกราบทูลว่า ถ้าอย่างนั้น ข้าพระองค์จักไปขออนุญาตต่อมารดาบิดา เพื่อให้อนุญาตแก่ข้าพระองค์จงได้พระเจ้าข้า ลำดับนั้น นายสุทินผู้เป็นบุตรของกลันทเศรษฐีทำกิจของตนที่เมืองเวสาลีสำเร็จแล้ว ก็กลับไปหามารดาที่บ้านกลันทคาม บอกแก่มารดาบิดาว่า ข้าแต่มารดาบิดา ธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดง ตามที่ข้าพเจ้ารู้มานั้นว่าไม่ใช่ง่าย ในการที่ผู้อยู่ครองบ้านเรือนจะประพฤติพรหมจรรย์ให้บริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิง ให้เป็นเหมือนสังที่บุคคลขัดดีแล้วได้ข้าพเจ้าประสงค์จะปลงผมและหนวด นุ่งห่มผ้ากาสาวะออกบรรพชา ขอมารดาบิดาจงอนุญาตให้ข้าพเจ้าบรรพชาด้วยเถิด เมื่อนายสุทินกล่าวอย่างนี้แล้ว มารดาบิดาจึงตอบว่า นี่แน่พ่อสุทิน พ่อเป็นบุตรน้อยคนเดียวของมารดาบิดา เป็นที่รักใคร่พอใจของมารดาบิดา เป็นผู้ตั้งอยู่ในความสุข เป็นผู้ที่มารดาบิดาเลี้ยงดูมาให้เป็นสุขพ่อสุทินยังไม่เคยรู้จักทุกข์เลย ถึงแม้ว่าพ่อสุทินจะตาย มารดาบิดาก็ไม่ประสงค์จะพลัดพราก มารดาบิดาจักอนุญาตให้พ่อสุทินผู้ยังมีชีวิตอยู่ออกบรรพชาได้อย่างไร นายสุทินก็อ้อนวอนมารดาบิดาอีกครั้งเป็นครั้งที่สองที่สาม มารดาบิดาก็กล่าวอย่างนั้นอีกเป็นครั้งที่สองที่สาม นายสุทินจึงคิดว่ามารดาบิดาไม่อนุญาตให้เราบรรพชาเสียแล้วแล้วก็เข้าไปนอนอยู่กับพื้นที่ไม่มีสิ่งใดปูด้วยคิดว่าความตายหรือการบรรพชาจักมีแก่เราในที่นี้ คิดดังนี้แล้วก็ไม่บริโภคอาหารตลอดถึง7ทิวาวาน ลำดับนั้น มารดาบิดาของนายสุทินจึงอ้อนวอนว่าพ่อสุทินเอ๋ยเจ้าเป็นบุตรน้อยคนเดียวของมารดาบิดาเป็นที่รักใคร่พอใจของมารดาบิดาเป็นผู้ตั้งอยู่ในความสุขเสมอมาเป็นผู้ที่มารดาบิดาได้เลี้ยงดูมาให้เป็นสุขเจ้ายังไม่เคยรู้จักทุกข์เลยถึงแม้ว่าเจ้าตายมารดาบิดาก็ไม่อยากจากเจ้า มารดาบิดาจักอนุญาตให้เจ้าผู้ยังมีชีวิตอยู่ให้บรรพชาอย่างไรได้เจ้าจงลุกขึ้นกินข้าวกินน้ำเถิดเจ้าจงบำเรอตนให้เป็นสุขเถิดเมื่อเจ้าลุกขึ้นกินข้าวกินน้ำบำรุงตนให้เป็นสุขก็จักยินดีทำบุญกุศลมารดาบิดาอนุญาตให้เจ้าบรรพชาไม่ได้ มารดาบิดากล่าวอย่างนี้จบลงแล้วนายสุทินก็นิ่งเสียมารดาบิดาก็กล่าวขึ้นอีกเป็นครั้งที่สองที่สาม นายสุทินก็นิ่งเสียอีกทุกครั้ง ลำดับนั้นพวกสหายของนายสุทินก็พากันไปอ้อนวอนว่านี่แน่พ่อสุทินเพื่อนเป็นบุตรน้อยคนเดียวของมารดาบิดาเป็นที่รักใคร่ของมารดาบิดาเป็นผู้ตั้งอยู่ในความสุขเสมอมาเป็นผู้ที่มารดาบิดาได้เลี้ยงดูมาให้เป็นสุขเพื่อนไม่เคยรู้จักทุกข์เลยถึงแม้ว่าเพื่อนจะตายมารดาบิดาก็ไม่ใคร่จะพรากจากเพื่อนมารดาบิดาจักอนุญาตให้เพื่อนผู้ยังมีชีวิตอยู่ออกบรรพชาได้อย่างไรเพื่อนจงลุกขึ้นกินข้าวกินน้ำทำตนให้เป็นสุขเถิดเมื่อเพื่อนลุกขึ้นกินข้าวกินน้ำทำตนให้เป็นสุขแล้วก็จงยินดีทำบุญต่อไป มารดาบิดาอนุญาตให้เพื่อนบรรพชาไม่ได้ เมื่อพวกสหายกล่าวอย่างนี้แล้วนายสุทินก็นิ่งอยู่ พวกเพื่อนก็อ้อนวอนขึ้นอีกเป็นครั้งที่สองที่สาม นายสุทินก็นิ่งอยู่อย่างนั้นอีก ลำดับนั้นพวกสหายของนายสุทินจึงพากันไปกล่าวต่อมารดาบิดาของนายสุทินว่า นายสุทินได้นอนอยู่กับพื้นซึ่งไม่มีสิ่งใดปูด้วยคิดว่า ความตายหรือการบรรพชาจักมีแก่เราในที่นี้ ถ้าท่านทั้งสองไม่อนุญาตให้สุทินบรรพชา สุทินก็จักต้องตายอยู่ในที่นั้น ถ้าท่านทั้งสองอนุญาตให้สุทินบรรพชา ท่านทั้งสองก็พอจักได้เห็นหน้าสุทิน ถ้าสุทินไม่ยินดีอยู่ในการบรรพชาจักไปที่ไหนเสีย จักต้องกลับมาที่นี่อีก ท่านทั้งสองจงอนุญาตให้สุทินบรรพชาเถิด มารดาบิดาของนายสุทินก็รับปากว่า เราอนุญาตให้สุทินบรรพชาละ ลำดับนั้นพวกสหายของนายสุทินก็ไปบอกแก่นายสุทินว่าลุกขึ้นเถิดเพื่อนสุทิน มารดาบิดาอนุญาตให้เพื่อนบรรพชาแล้ว ลำดับนั้นนายสุทินก็ยินดีร่าเริงลุกขึ้นลูบเนื้อลูบตัวด้วยคิดว่ามารดาบิดาอนุญาตให้เราบรรพชาแล้ว ลำดับนั้นนายสุทินก็บำรุงร่างกายให้มีกำลังอยู่เพียง 2-3 วัน แล้วก็ไปเฝ้ากราบทูลสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า มารดาบิดาได้อนุญาตให้ข้าพระองค์บรรพชาแล้ว ขอได้โปรดบรรพชาให้แก่ข้าพระองค์เถิด สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าก็โปรดให้นายสุทินอุปสมบทในพระพุทธศาสนา พระสุทินผู้อุปสมบทแล้วไม่ช้าก็ได้ถือมั่นอยู่ในคุณธรรม อันกำจัดเสียซึ่งกิเลสบาปกรรมทั้งปวง คือ พระสุทินได้ถืออารัญญิกะธุดงค์ ปิณฑปาติกะธุดงค์ ปังสุกูลิกะธุดงค์ สปาทาจาริกะธุดงค์ อาศัยบ้านพวกวัชชีตำบลหนึ่งเป็นที่เที่ยวบิณฑบาตสมกับความปรารถนา ก็แลในคราวนั้น ชาวบ้านวัชชีนั้นเกิดอดอยากหาเลี้ยงชีวิตได้ยาก คนล้มตายกันไปเป็นอันมาก ต้องเลี้ยงชีวิตด้วยการจับสลาก ภิกษุทั้งหลายไม่อาจเลี้ยงชีวิตได้ง่าย พระสุทินจึงคิดว่า พวกญาติของเราในเมืองเวสาลียังมีอยู่มาก ล้วนแต่เป็นผู้มั่งคั่งด้วยทรัพย์สินเงินทอง ควรเราจะไปอยู่ใกล้กับพวกญาติของเราจึงจะเป็นการดี พวกญาติพี่น้องของเราจักได้ให้ทานทำบุญ เพราะอาศัยเราเป็นต้นเหตุ ทั้งภิกษุทั้งหลายก็จักพลอยได้ลาภสักการะบูชา ตัวเราก็จักไม่ลำบากด้วยอาหารการบริโภค ครั้นคิดดังนี้แล้ว พระสุทินก็เก็บเครื่องเสนาสนะไว้แล้ว ถือเอาบาตรจีวรออกไปสู่เมืองเวสาลี เมื่อไปถึงแล้วก็ได้พักอยู่ที่กูตคารศาลาในป่าใหญ่ใกล้เมืองเวสาลี พวกญาติของพระสุทินได้ทราบข่าวว่าพระสุทินมาถึงเมืองเวสาลีแล้ว พวกญาติเหล่านั้นจึงได้น้อมนำอาหารประมาณ 60 สำรับไปถวายแก่พระสุทิน พระสุทินก็ได้ถวายอาหารเหล่านั้นแก่ภิกษุสงฆ์ทั้งหลาย แล้วเข้าไปบิณฑบาตตามอนุกรมลำดับมรรคา จนกระทั่งถึงบ้านของบิดา ในเวลานั้น ทาสีแห่งญาติคนหนึ่งของพระสุทินกำลังจะเทขนมค้างคืนทิ้งในที่นั้น พระสุทินจึงกล่าวว่า ถ้าของนี้เป็นของที่จักต้องเททิ้ง ก็จงเทลงในบาตรของเราเถิด ลำดับนั้น หญิงทาสีนั้นก็ได้เทขนมนั้นลงในบาตรของพระสุทิน ได้สังเกตเครื่องหมายแห่งมือและเท้าและเสียงของพระสุทินได้ จึงได้กลับไปบอกมารดาของพระสุทินว่า ข้าแต่พระแม่เจ้า บัดนี้พระลูกเจ้าสุทินมาถึงแล้วเจ้าข้ามารดาของพระสุทินจึงว่า ถ้าคำนี้เจ้าพูดจริง เราจักไม่ให้เจ้าเป็นทาสีอีกต่อไป ในเวลานั้น พระสุทินกำลังไปนั่งฉันขนมนั้นอยู่ที่ศาลาแห่งหนึ่ง บิดาของท่านซึ่งกลับมาจากทำงานก็ได้เห็นท่านนั่งฉันขนมอยู่ในที่นั้น ครั้นเห็นแล้วจึงกล่าวว่า นี่แน่พ่อสุทิน พ่อได้เคยบริโภคขนมค้างคืนเช่นนี้หรือ พ่อควรไปสู่บ้านของตนมิใช่หรือ ท่านจึงตอบว่า ดูก่อนคฤหบดี อาตมาได้ไปที่บ้านของท่านแล้ว ขนมค้างคืนนี้อาตมาได้มาจากบ้านของท่านนั้น ดังนี้ ลำดับนั้น บิดาของพระสุทินจึงนิมนต์พระสุทินว่า ขอพ่อสุทินจงมาไปที่บ้านของเราเถิด พระสุทินก็ได้ไปที่บ้านของบิดา ครั้นไปถึงแล้วก็ได้นั่งลงบนอาสนะที่เขาแต่งตั้งถวาย ฝ่ายบิดาของพระสุทินก็บอกว่าขอพ่อสุทินจงฉันเถิด ท่านตอบว่าอย่าเลยคฤหบดี วันนี้เราไม่ฉันแล้ว บิดาของท่านจึงว่า ถ้าอย่างนั้นขอพ่อสุทินจงเข้ามาฉันในวันพรุ่งนี้เช้า ท่านก็รับคำนิมนต์นั้นด้วยอาการนิ่งอยู่ แล้วท่านก็กลับไป เมื่อสิ้นราตรีวันนี้ มารดาของพระสุทินก็ให้คนโบกพื้นดินด้วยมูลโคสด แล้วให้นำเงินนำทองมากองไว้เป็นสองกอง กองเงินกองทองเหล่านั้นล้วนแต่เป็นกองใหญ่ๆ บุรุษที่ยืนอยู่ข้างนี้ย่อมแลไม่เห็นบุรุษซึ่งยืนอยู่ข้างโน้น บุรุษซึ่งยืนอยู่ข้างโน้นก็แลไม่เห็นบุรุษซึ่งยืนอยู่ข้างนี้ แล้วจึงให้นำเสื่อลำแพนมาปิดกองเงินกองทองนั้น แล้วให้ตั้งอาสนะขึ้นไว้ในท่ามกลาง ให้แวดวงภายนอกด้วยม่าน แล้วให้เรียกภรรยาเก่าของพระสุทินมาสั่งว่า นี่แน่สะใภ้ สะใภ้เคยเป็นที่รักใคร่พอใจของพ่อสุทินผู้เป็นบุตรของเรา ด้วยการแต่งตัวอย่างไร เจ้าจงแต่งตัวอย่างนั้น หญิงสะใภ้นั้นก็รับจะกระทำตาม เช้าขึ้นพระสุทินก็เข้าไปบิณฑบาตที่บ้านของมารดาบิดา พอเข้าไปถึงแล้วก็ได้นั่งลงบนอาสนะที่เขาแต่งตั้งไว้ บิดาของท่านจึงเข้าไปใกล้ท่าน แล้วให้เปิดเสื่อลำแพนที่กองเงินกองทองนั้นขึ้น แล้วบอกว่า นี่แน่พ่อสุทิน ทรัพย์ทั้งสองกองนี้เป็นทรัพย์ข้างของมารดาเจ้าก็มี เป็นทรัพย์ข้างบิดาของเจ้าก็มี เป็นทรัพย์ข้างปู่เจ้าก็มี เจ้าอาจสึกมาบริโภคและทำบุญให้สบายได้ ขอให้พ่อสุทินสึกมาบริโภคและทำบุญให้สบายเถิด ท่านจึงตอบว่า เราไม่อาจสึกได้ เพราะเรายินดียิ่งต่อการประพฤติพรหมจรรย์ บิดาของท่านจึงอ้อนวอนอีกเป็นครั้งที่สองที่สาม ท่านจึงตอบว่า ดูก่อนคฤหบดี ถ้าท่านจะไม่ฉุดคร่าความรักที่มีอยู่ในตัวอาตมาออกทิ้งเสีย อาตมาก็จะพูดให้ท่านฟังในบัดนี้ บิดาจึงว่า พูดเถิดพ่อสุทิน ท่านจึงว่า ดูก่อนคฤหบดี ถ้าอย่างนั้นท่านจงให้ทำกระสอบป่านใบใหญ่ๆขึ้น แล้วให้นำเอาเงินทองนี้ลงบรรทุก แล้วให้บรรทุกเกวียนไปเททิ้งเสียในกระแสน้ำคงคา เพราะเหตุใดจึงว่าอย่างนั้น เพราะความกลัว ความหวาดเสียว ความขนลุกขนพอง การต้องปกปักรักษาอันมีทรัพย์นี้เป็นต้นเหตุ จักไม่มีแก่ท่าน เมื่อพระสุทินว่าอย่างนี้แล้ว บิดาของท่านก็น้อยใจว่า เหตุไรบุตรของเราจึงกล่าวอย่างนี้ ลำดับนั้น บิดาของท่านจึงสั่งภรรยาเก่าของท่านว่า นี่แน่สะใภ้ เจ้าเป็นที่รักใคร่พอใจของพ่อสุทินอย่างไรก็ดี พ่อสุทินก็จักทำตามถ้อยคำของเจ้า ลำดับนั้น ภรรยาเก่าของพระสุทินก็จับเท้าพระสุทินแล้วกล่าวขึ้นว่า ข้าแต่พระลูกเจ้า นางอัปสรที่เป็นเหตุให้พระลูกเจ้าประพฤติพรหมจรรย์นั้นเป็นเช่นไร ท่านจึงตอบว่า นี่แน่น้องหญิง เราไม่ได้ประพฤติพรหมจรรย์ เพราะอยากได้นางอัปสร ภรรยาเก่าของท่านได้ฟังดังนี้จึงคิดว่า วันนี้พระลูกเจ้าสุทินได้เรียกเราด้วยคำว่าน้องหญิง ประหนึ่งว่าพี่น้องร่วมท้องเดียวกันเสียแล้ว คิดดังนี้แล้วก็เกิดความเสียใจถึงกับเป็นลมสลบไปในที่นั้น ลำดับนั้น พระสุทินจึงกล่าวแก่บิดาว่า ดูก่อนคฤหบดี ถ้าอาหารที่จะต้องให้แก่เรามีอยู่ ก็จงให้แก่เราเถิด อย่าได้ทำเราให้ลำบากใจเลย บิดาของท่านจึงว่า จงฉันเถิดพ่อสุทิน ลำดับนั้น มารดาบิดาของท่านก็ได้เลี้ยงดูท่านด้วยอาหารอันประณีตให้อิ่มหนำสำราญ ครั้นท่านฉันแล้วมารดาของท่านจึงว่า นี่แน่พ่อสุทิน ตระกูลของเรานี้เป็นตระกูลที่มั่งคั่งด้วยทรัพย์สินเงินทอง พ่ออาจสึกมาบริโภคและทำบุญให้สบายได้ พ่อสึกมาบริโภคและทำบุญให้สบายเถิด ท่านตอบว่าอาตมาไม่อาจสึกออกมาได้ เพราะอาตมายินดีต่อการประพฤติพรหมจรรย์นักหนา แล้วมารดาของท่านจึงอ้อนวอนอีกเป็นครั้งที่สองที่สามท่านก็ปฏิเสธอยู่อย่างนั้น มารดาของท่านจึงว่า ถ้าอย่างนั้นขอพ่อสุทินจงให้พืชพันธุ์ไว้เถิด อย่าให้ทรัพย์สมบัติซึ่งไม่มีบุตรสืบแทนของเรา ตกไปเป็นของเจ้าลิจฉวีทั้งหลายเลย ท่านจึงว่า นี่แน่มารดา การที่จะให้พืชพันธุ์ไว้นี้อาตมาพอทำได้ มารดาของท่านจึงถามว่า บัดนี้พ่อสุทินอยู่ที่ไหน ท่านตอบว่า อยู่ที่ป่าใหญ่ใกล้เมืองเวสาลี ตอบดังนี้แล้วก็ลุกขึ้นกลับไป ลำดับนั้น มารดาของพระสุทินจึงสั่งภรรยาเก่าของพระสุทินว่า นี่แน่สะใภ้เจ้ามีฤดูแล้วเมื่อใด เจ้าต้องบอกมารดาเมื่อนั้น หญิงสะใภ้นั้นก็รับว่าเจ้าข้า ต่อมาไม่ช้าหญิงสะใภ้นั้นก็มีฤดู แล้วได้บอกให้มารดาพระสุทินทราบ มารดาพระสุทินจึงว่า ถ้าอย่างนั้นเจ้าเคยแต่งตัวอย่างไร จึงเป็นที่รักใคร่พอใจของพ่อสุทินผู้เป็นบุตรของเรา เจ้าจงแต่งตัวอย่างนั้น หญิงสะใภ้นั้นก็รับถ้อยคำว่าเจ้าข้า เมื่อหญิงสะใภ้นั้นแต่งตัวเสร็จแล้ว มารดาของพระสุทินก็พาไปหาพระสุทินที่ป่าใหญ่ อันมีในที่ใกล้เมืองเวสาลีนั้น แล้วกล่าวขึ้นว่า นี่แน่พ่อสุทิน ตระกูลของเราเป็นตระกูลที่มั่งคั่งด้วยทรัพย์สินเงินทอง พ่อสุทินอาจสึกมาบริโภคและทำบุญให้สบายได้ ขอพ่อสุทินจงสึกออกมาบริโภคและทำบุญให้สบายเถิด ท่านก็ตอบมารดาว่า อาตมาไม่อาจสึกออกไปได้ เพราะอาตมายินดีต่อการประพฤติพรหมจรรย์ยิ่งนัก มารดาก็อ้อนวอนอีกเป็นครั้งที่สองที่สาม ท่านก็ตอบอย่างนี้อีกเป็นครั้งที่สองที่สาม แล้วมารดาของท่านจึงว่า ถ้าอย่างนั้นขอพ่อสุทินจงให้พืชพันธุ์ไว้เถิด อย่าให้ทรัพย์สมบัติของเรา ซึ่งหาบุตรครอบครองมิได้ ตกไปเป็นของเจ้าลิจฉวีเลย พระสุทินจึงตอบมารดาว่าได้ แล้วก็จูงแขนภรรยาเก่าเข้าไปสู่ป่าใหญ่ แล้วได้ร่วมประเวณีกับภรรยาเก่านั้นถึง3ครั้ง ด้วยในเวลานั้น พระพุทธองค์ยังไม่ได้ทรงบัญญัติสิกขาบทห้าม ท่านจึงไม่เล็งเห็นโทษอันใด ฝ่ายภรรยาเก่านั้นก็ได้ตั้งครรภ์ขึ้นในขณะนั้น ภุมมาเทวา สัทธมนุสสาเวสุง ในขณะนั้น ภุมมเทพยดาทั้งหลายก็ได้เป่าร้องประกาศกันขึ้นว่า เมื่อก่อนภิกษุสงฆ์ยังไม่มีเสนียดจันไร ยังไม่เคยมีโทษอันใดอันหนึ่งเลย บัดนี้พระสุทินผู้เป็นบุตรกลันทเศรษฐีได้ทำให้เกิดเสนียดจันไรขึ้นแล้ว ได้ทำให้เกิดทุกขภัยขึ้นแล้ว ดังนี้ ภุมมานังเทวานังสุทธังสุตวา จาตุมมหาราชิกาเทวา ฝ่ายว่าเทวดาชั้นจาตุมมหาราชได้ฟังเสียงร้องเป่าประกาศของภูมิเทพยดาดังนั้นแล้ว ก็ได้เป่าประกาศต่อขึ้นไปจนกระทั่งดาวดึงส์ ยามา ดุสิต นิมมานรดี ปรนิมมิสวสวัสดี และพรหมโลกว่า เมื่อก่อนพระภิกษุสงฆ์ซึ่งไม่เคยมีเสนียดจันไร ไม่เคยมีโทษภัยอันใดเลย บัดนี้พระสุทินผู้เป็นบุตรแห่งกลันทเศรษฐีได้ทำให้มีเสนียดจันไรขึ้นแล้ว ได้ทำให้มีโทษภัยขึ้นแล้ว ดังนี้ อิติหะเตนะคเนนะ เมื่อครู่หนึ่งยามเดียวเท่านั้น เสียงนั้นก็ได้ดังขึ้นไปตลอดพรหมโลก เป็นที่น่าอดสูใจแก่เทวดามนุษย์นักหนา ก็มีณกาลนั้น สิ้นเนื้อความในวาระพระบาลีตอนนี้เพียงเท่านี้ ต่อนนี้ไปเป็นเนื้อความในอรรถกถาแห่งพระวินัยคัมภีร์ปฐมสมันตปาสาธิกาว่า ข้อว่าในเวลานั้นพระพุทธองค์ยังไม่ได้ทรงบัญญัติสิกขาบทห้ามนั้น คือในเวลานั้นพระพุทธองค์ยังไม่ได้ทรงบัญญัติปฐมปาราชิกสิกขาบท เพราะเหตุว่าในปฐมโพธิกาล 20 พรรษานั้นภิกษุทั้งหลายล้วนแต่ประพฤติดีประพฤติชอบ ยังไม่เคยมีภิกษุรูปใดประกอบกิจนอกรีตผิดวินัย เมื่อยังไม่มีสิกขาบทบัญญัติห้าม พระสุทินก็แลไม่เห็นว่าการกระทำนั้นจะมีโทษ เพราะถ้าพระสุทินแลเห็นว่าการกระทำนั้นจะมีโทษแล้ว ถึงแม้ว่าจะมีผู้ทำลายชีวิตของท่าน ท่านก็จะไม่ยอมทำอย่างนั้นเป็นอันขาด เพราะท่านได้ละฆราวาสออกบรรพชาด้วยศรัทธาอันแก่กล้าโดยแท้ แต่ที่ทำอย่างนั้นก็เพราะเข้าใจว่าจะไม่มีโทษานุโทษอันใด ข้อที่กล่าวว่าภรรยาเก่าของพระสุทินได้ตั้งครรภ์ขึ้นในขณะนั้น มีคำที่ควรอธิบายอยู่ในเรื่องตั้งครรภ์อีกหลายอย่าง คือการตั้งครรภ์แห่งสตรีทั้งหลาย ย่อมมีด้วยเหตุ 8 ประการ เพียงประการใดประการหนึ่ง กล่าวคือ มีขึ้นด้วยการร่วมประเวณีกันกับบุรุษ ตามธรรมเนียมแห่งโลกหนึ่ง มีขึ้นด้วยการที่บุรุษถูกต้องร่างกายหนึ่ง มีขึ้นด้วยการที่สตรีจับผ้าหนึ่ง มีขึ้นด้วยการดื่มน้ำกามของบุรุษหนึ่ง มีขึ้นด้วยที่ถูกบุรุษลูบคลำสะดือหนึ่ง มีขึ้นด้วยการได้เห็นบุรุษหนึ่ง มีขึ้นด้วยการได้ฟังเสียงบุรุษหนึ่ง มีขึ้นด้วยการถูกกลิ่นบุรุษหนึ่ง รวมเป็น 8 อย่าง 8 ประการด้วยกันดังนี้ อย่างที่หนึ่งนั้นไม่จำเป็นต้องอธิบาย เพราะเป็นที่เข้าใจทั่วกันอยู่แล้ว อย่างที่สองเป็นต้นต่อไปนั้น ล้วนแต่เป็นของที่จำเป็นต้องอธิบาย เพราะเป็นของที่พวกเราไม่เคยได้รู้ได้เห็นทั้งนั้น เพราะฉะนั้นจึงจักได้อธิบายต่อไปคือ หญิงบางจำพวกในเวลามีระดู ย่อมมีฉันทะราคะแรงกล้า ย่อมยินดีต่อการที่บุรุษถูกต้องร่างกายของตนด้วยการจับมือถือแขน แล้วตั้งครรภ์ขึ้นก็มี เพียงแต่บุรุษจับมวยเกล้าแล้วตั้งครรภ์ขึ้นก็มี เพียงแต่บุรุษลูบคลำอวัยวะแห่งใดแห่งหนึ่งแล้วตั้งครรภ์ขึ้นก็มี หญิงบางจำพวกตั้งครรภ์ขึ้นด้วยนำผ้าที่เปื้อนน้ำกามบุรุษใส่เข้าไปในอวัยวะลับของตนก็มี เช่นนางภิกษุณีผู้เป็นภรรยาเก่าของพระอุทายีเป็นตัวอย่างฉะนั้น หญิงบางจำพวกตั้งครรภ์ขึ้นด้วยการดื่มน้ำกามของบุรุษก็มี เช่น แม่เนื้อตัวหนึ่งได้ดื่มน้ำกามของฤาษีตนหนึ่ง ซึ่งมีในที่ถ่ายปัสสาวะแล้วตั้งครรภ์ขึ้น คลอดบุตรออกมาเป็นมิคสิงคะฤาษีเป็นตัวอย่าง หญิงบางคนตั้งครรภ์ขึ้นด้วยการที่ถูกบุรุษลูบสะดือก็มี เช่นมารดาของสุวรรณสามโพธิสัตว์เป็นตัวอย่างฉะนั้น หญิงบางคนตั้งครรภ์ขึ้นด้วยการได้เห็นบุรุษก็มี เช่นพวกหญิงชาววังที่จ้องดูบุรุษในเวลามีระดู ซึ่งมีใจขึ้นสู่ราคะแรงกล้าเป็นตัวอย่าง หญิงบางคนตั้งครรภ์ขึ้นด้วยการได้ยินเสียงบุรุษก็มี เช่นแม่นกยางที่ตั้งครรภ์ขึ้นด้วยได้ยินเสียงฟ้าร้อง และแม่ไก่ตั้งครรภ์ขึ้นด้วยได้ยินเสียงไก่ตัวผู้ แม่โคตั้งครรภ์ขึ้นด้วยได้ยินเสียงโคตัวผู้เป็นต้น ข้อที่ว่าหญิงตั้งครรภ์ขึ้นด้วยได้กลิ่นบุรุษนั้นได้แก่ แม่โคที่ตั้งครรภ์ขึ้นด้วยถูกกลิ่นโคตัวผู้ แต่ข้อที่ภรรยาเก่าของพระสุทินตั้งครรภ์นั้น เป็นการตั้งครรภ์ตามประเวณีโลกในข้อที่หนึ่งดังแสดงมา สิ้นเนื้อความในอรรถกถาที่ควรยกขึ้นเทศนาเพียงเท่านี้ ส่วนเนื้อความในธรรมัตถาธิบายสำหรับพระธรรมเทศนากัณฑ์นี้เป็นอันไม่มี จึงเป็นอันว่าจบพระธรรมเทศนากัณฑ์นี้เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้